ในช่วงปลายเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบห้า Clair Obscur Expedition 33 ได้ปรากฏสู่สายตาชาวเกมเมอร์ ถึงแม้ตัวเกมจะออกใกล้ๆกับ Elder Scrolls Oblivion Remaster สุดยอดเกม RPG ในตำนานสุดยิ่งใหญ่ ที่ตัวต้นฉบับของมันถือว่าเป็นใบเบิกทางให้กับเกม Open World RPG แถม Clair Obscur ก็ยังมาในรูปแบบ Turn-Based ที่หลายๆคนมองว่าไม่มีอนาคตแล้วเข้าถึงยาก แต่ในเวลาไม่ถึง สอง สัปดาห์ เกมขายไปได้หลัก สอง ล้านชุด คนเล่นพร้อมกันใน Steam นับแสน ยังไม่ได้นับที่อื่นเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ย ตามมาด้วยคำชื่นชม จากทั้งเหล่าเกมเมอร์และสื่อเกมยักษ์ใหญ่ นักพัฒนาไปยันนายกของประเทศฝรั่งเศส อะไรที่ทำให้ค่ายเกมน้องใหม่ อย่าง Sandfall Interactive ประสบความสำเร็จ พวกเขาเป็นใครมาจากไหน วันนี้ผม MheeGamer จะมาเล่าเรื่องราวของพวกเขาให้ฟังกัน ถ้าเกิดพูดถึง Sandfall Interactive สิ่งที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ Ubisoft เรียกว่าเป็นตัวต้นเรื่อง คืออย่างนี้ครับ ทีมงานบางส่วนของ Sandfall ลาออกจาก Ubisoft มาเปิดบริษัทใหม่ โดยตัวตั้งตัวตีน่าจะเป็นคุณ Guillaume Broche ชื่ออ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่คือคนคนนี้ เขาเป็นผู้กำกับและเป็น ซี อี โอ ของ Sandfall เขาไม่ได้โดน Ubisoft เฉดหัวออกมาแต่อย่างใดครับ ตอนที่เขาทำงานอยู่ที่ Ubisoft ก็มีตำแหน่งค่อนข้างใหญ่แล้วด้วย แต่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าที่ออกมา เพราะว่าเบื่อกับระบบในการทำงาน บวกกับตอนนั้นเป็นช่วงโควิด สิบเก้า น่าจะเพราะ work from home ทำให้กลายเป็นว่ามีpassion อื่นเข้ามา อยากสร้างเกมแบบที่ตัวเองชอบ นั่นก็คือเกมสไตล์ JRPG พวก Final Fantasy หรือไม่ก็เกม Action Adventure แนว Sekiro เขาฝึกใช้ Unreal ห้า เพราะอยากลองอะไรใหม่ๆ ตามไอเดียที่ตัวเองคิดได้ คือเขาค่อยๆคิดค่อยๆทำมาเรื่อยๆ ติดต่อคนอื่นไปทีละนิดแล้วค่อยมาลาออกจริงๆ ตอนที่โปรเจกต์เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ไประดับหนึ่งแล้ว เพื่อที่จะทุ่มเทกับมันให้เต็มที่ เขาบอกว่าถ้ายังอยู่ที่เดิม ถ้าจะทำเกมอะไรแบบนี้ออกมา มันต้องใช้เวลานานมากๆ อาจจะต้องใช้เวลาสร้างถึง ยี่สิบห้า ปีด้วยซ้ำ และการที่มีทีมงานขนาดเล็กทำให้การสื่อสารมันง่าย ทำอะไรได้สะดวกรวดเร็วกว่า คือจากตรงนี้เห็นได้เลยครับว่าจริงๆ Ubisoft แม่งมีคนเก่งอยู่เยอะแยะแน่ๆ พูดให้เท่ๆเลยคือมีเพชรเม็ดงามที่พร้อมจะเปล่งประกายอยู่ในบริษัทมากมาย แต่พอมันถูกตีกรอบด้วยข้อกำหนดของบริษัทใหญ่ๆ น่าจะมีเรื่องการบริหารเรื่องของผลกำไรหรืออะไรหลาย ๆ อย่างทำให้ต้องถูกจำกัดตรงนู้นตรงนี้ ก็เลยเป็นเกมแบบที่เราเห็นกันในช่วงปีที่ผ่านมา คือไม่ว่าเกมใหญ่แค่ไหนทุนสร้างเยอะแค่ไหนหรือโปรโมทหนักแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วเกมมันออกจากกรอบของตัวเองไม่ได้ คือมันก็ไม่ได้แย่ครับ หลาย ๆ เกมสนุกแต่ว่ามันก็เดิม ๆ มันมีแต่การ play safe แล้วเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้แค่ Ubisoft อย่างเดียวนะ ค่ายใหญ่อื่น ๆ ก็เป็น แต่กลับมาที่ Sandfall ดีกว่าครับ อันที่จริงกว่าจะฟอร์มทีมได้ขนาดนี้ก็ มันไม่ได้ง่ายเหมือนกัน เรียกว่าต้องอาศัยโชคชะตาเลยด้วยซ้ำ เพราะนอกจากพนักงานเก่าบางคนที่ตามมาจาก Ubisoft ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันมีทั้งโปรแกรมเมอร์อาวุโส level design นักออกแบบเสียง หัวหน้าฝ่ายต่างๆ มีผู้มีประสบการณ์จากหลายๆตำแหน่ง เห็นว่ามีเป็น สิบ คนเลยที่มาจาก Ubisoft มีจากที่อื่นด้วยนะ มันเป็นการรวมตัวกันที่คาดไม่ถึง แล้วก็หลากหลายมากๆ บางคนติดอยู่บ้านช่วงโควิด ส่งออดิชั่นไปพากย์เสียง เพราะว่าน่าสนใจดี แต่สุดท้ายก็ได้ตำแหน่งหัวหน้าทีมเขียนบทไป แต่คนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ Lorien Testard นักแต่งเพลงมือทองของเกมนี้ ที่ถ้าเกิดใครได้ฟังดนตรีประกอบของเกมนี้แล้วแล้วก็ ผมรับรองได้เลยว่าต้องชมแน่ๆว่ามันโคตรเทพทุกเพลง มีแต่เพลงติดหู แถม epic สุดๆ เกมเมอร์ฟังแล้วได้ skin หูทองคำแน่นอน คือเขาเป็นครูสอนกีตาร์ที่อัพเพลงลง SoundCloud แล้วก็อัพไปเรื่อยๆ มีเพลงประมาณ ห้าสิบ เพลง วันหนึ่งผู้กำกับเกมสุ่มไปเจอ แล้วก็เฮ้ย นี่มันของดี ก็เลยชวนเข้ามาร่วมโปรเจกต์ และโปรเจกต์นี้เรียกว่าพลิกชีวิตเขาไปเลย เป็นโปรเจกต์ที่เขามีส่วนร่วมตั้งแต่แรกๆ เพลงได้ขึ้นบิลบอร์ดด้วยนะ จริงๆ เขาเคยทำเพลงให้เกมอื่นครับ แต่ว่าเกมมันยังไม่ออก เกมนี้ก็เลย ถือเป็นผลงานเปิดตัว เป็นเกมแรกของเขาไปในที่สุด ส่วน Guillaume Broche เนี่ยเขาบอกว่าเขามี list รายชื่อคนที่อยากเชิญมาร่วมงานเยอะมาก เขาคิดว่าติดต่อคนพวกนี้ไป ไม่น่าจะมีใครตอบกลับมา แต่ทุกครั้งที่เขาติดต่อไป ทุกคนก็ say yes กันหมด คือเป็นคนที่scout คนเก่งมาก แล้วที่เจ๋งกว่าก็คือ skill การขายโปรเจกต์ก็เก่ง เขาก็เลยได้ทีมงานที่เป็นคนที่มีpassion เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้ว มีคนในทีมถึง สามสิบสาม คน ต้องบอกว่า สามสิบสาม คนบวกหนึ่งเพราะมีหมาคู่ใจสตูดิโออีกหนึ่งตัว ตัวเกมได้ทุนจาก Kepler Interactive ทำให้นอกจากจะขยายทีมแล้วเนี่ย ยังไปจ้างนักพากย์มืออาชีพมาได้อีกเพียบ อย่างพระเอกก็ได้ชาลีคอก หรือว่า Daredevil มาพากย์ เกมพัฒนาโดย Unreal ห้า และใช้เวลาสร้างประมาณ ห้า ปี จนออกมาเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมากๆในปัจจุบัน แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าด้วยทีมงานที่น้อยทำให้แต่ละคนทำงานกันหนักมากๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด Clair Obscur Expedition สามสิบสาม มันเป็นเกม Turn-based RPG ที่เปิดตัวมาด้วยการเล่าเรื่องว่าหลังจากโลกล่มสลายทุกๆ ปี จะมีผู้คนหายไปตามตัวเลขที่ปรากฏขึ้น ตัวเอกคืออาสาสมัครนักเดินทาง ที่ต้องเดินทางไปจัดการกับสิ่งสิ่งนั้นโดยที่ไม่รู้เลยว่า อนาคตมีเรื่องเลวร้ายแค่ไหนรอพวกเขาอยู่ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็เพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติที่เหลือ ตัวเกมได้แรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างจากความเป็น JRPG คือคนในทีมพัฒนาหลายๆ คนชอบ JRPG เป็นหลักอยู่แล้วครับ ทำให้เกมมันมีกลิ่นของความเป็น JRPG ชัดมากๆ และทีมงานเขาก็ proud to present ความเป็นฝรั่งเศสแบบเต็มที่ อย่างชื่อ Clair Obscur เนี่ย ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ มันเป็นการเล่นคำแสลงของคำว่าแสงและเงา หรือแม้แต่ธีมของเกมก็อิงมาจากยุคที่ชื่อว่า Belle Époque ที่เรียกว่ายุคแห่งความงาม เป็นช่วงสมัยที่สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส เป็นยุคแห่งความสงบสุขที่ไม่มีสงคราม ยุคที่ทั้งเทคโนโลยี ศิลปะและวัฒนธรรมเจริญก้าวหน้า เศรษฐกิจดี ผู้คนอยู่กันอย่างมีความสุข เป็นยุคที่มีการสร้างอะไรยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากมายอย่างรถรางหรือว่าหอไอเฟล ก่อนที่ยุคนี้จะจบลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วถ้าเกิดใครได้ลองเล่นดูจะรู้เลยครับว่าผู้พัฒนาเขาตั้งใจมากๆ มันเป็นเกมที่ทำด้วย passion อย่างแท้จริง คือกล้าออกจากบริษัทใหญ่ที่การงานมั่นคง มาทำเกมที่ตัวเองต้องการ คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะสำเร็จไหม แต่พวกเขาทำได้ครับ มันเป็นเกมที่เต็มไปด้วย passion เป็นเกมที่ทุกการต่อสู้มีความหมาย การสำรวจน่าตื่นเต้น และเพลงที่ยกระดับการเล่าเรื่อง คือมันดีไปหมด แถมถ้าเกิดเทียบราคากับคุณภาพที่ได้แล้วล่ะก็ มันคุ้มเกินกว่าคุ้มซะอีก คือไม่ว่าจะเล่นใน Game Pass หรือว่าซื้อแยก ก็รู้สึกว่า เฮ้ยนี่มันคุ้มมากๆ มันเป็นอีกเกม Turn-based RPG ที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วแถมมันดังด้วยวิธีปากต่อปาก เรียกว่าวิธีดังแม่งยังโคตร JRPG ยุค เก้าสิบ เป็นเกมที่เล่นครั้งแรกก็ประทับใจมากแล้วครับ และถึงความสำเร็จนี้อาจจะไม่ถึงขั้นพลิกวงการเกม แต่ก็นับว่ามันเป็นการเขย่าวงการเกมแล้วกันทำให้คนรู้ว่าเฮ้ย เกม Turn-based RPG มันยังมีคนเล่นอยู่ แล้วถ้าเกิดมันออกมาดียังไงคนก็เล่น เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยมองว่าเกมแนวนี้มันน่าเบื่อ และไม่น่าจะไปรอด ถึงมันจะถูกพิสูจน์มาหลายครั้งแล้วก็ตามครับว่าเฮ้ย ถ้าเกมดียังไงคนก็เล่น ตั้งแต่ Persona Border Gate หรือ Metaphor ReFantazio ตอนนี้ต้องรวม Clair Obscur ไปด้วยอีกเกม แล้วผมก็หวังเหลือเกินครับว่าช่วงปลายปีช่วงรางวัล เกมนี้เนี่ยจะได้รางวัลอะไรติดมือไปบ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผมตอนนี้ยกให้เป็น Game of the Year <laughs> แต่ก็ต้องรอดูครับ เพราะว่านี่ยังไม่จบปียังไม่ถึงครึ่งปีเลย มาดูกันครับว่าต่อไปปีนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง และความสำเร็จของเกมนี้จะไปได้ถึงจุดไหนสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นเกมนี้ ถ้าเกิดคุณชอบ Turn-based ที่ผสมผสานความเป็นแอคชั่น แต่ยังมีอะไรได้วางแผน และให้ได้คิดด้วยก็แนะนำให้ลองหามาเล่นครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบฝากกด subscribe ด้วย กดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆวันนี้ครับไปแล้ว สวัสดีครับ